ไม่ได้เน้นคู่ขนาน
ทีนี้เราต้องออกขวาไปเชื่อมตรงนู้นนะ
ไหนทางไหนทางไหน ขวา
เฮ้ยทางตรงที่เราเคยไปพี่แซม นี่ก็ได้นะ มีทางขึ้น
ถนนใหญ่
แต่ได้ข้างไปงุ้นกันเลยไปงั้นกันเลย
เข้าถนนใหญ่นั่นแหละ
เที่ยวหน้าค่อยตรงไป
ไม่ได้แปลงร่างเลยตู้ไปรษณีย์หาย
มันก็อยู่ตรงมุมต้นลำฉาเนาะ
ได้
เนี่ยมันจะโผล่เนี่ย
เนี่ยเส้นเราเลย เชื่อมที่
เฮ้ยแต่ตรงนี้มันเปลี่ยนไปเนาะมันต้องมาออกเนี่ยอยู่แล้วเนาะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
พญานาค
พญานาคอะไรไปตรงนี้
พญานาคสือมังกร อีชาวแพต้นยูคาแล้วเนาะ โอ้โหถนนมันกว้างว่ะ
บินเล็ก
ลงได้ลงได้เลยไม่ยากไม่ยาก เอ้ย เสียงลูกปืนกระโหลกเลย ลูกปืนมันล็อก วันอาทิตย์หน้าเชื่อมนี้ไปเชื่อมนู้น ไปเชื่อมทุ่งจอมทองพี่แซมเลยเนาะ ลัดยาวผ่าน ทะลุนี่ไปถึงหัววังกาด ข้ามสะพาน ทุ่งจอมทองทุ่งไผ่ขอดอน กลับบ้านกลางนะ
เอาซอยนี้ก็มีหมาวะ นี่ก็ซอยหมานี่ก็ซอยหมาอีก
ตกใจอ่ะ <laughs> ตกใจแล้วนะ
ขาเลย ไปป่าแดงแล้วกันเนาะออกสับโพดที่ว่ามั้ง
ได้ได้ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ย้ายตัวอะไรก็ย้ายออก ควายก็ไม่ใช่ตัวอะไรก็ย้ายออกกัน โอ้ยลูกหลังคอนกรีตไปหมดแล้ว เอ๊ะมันคอนกรีตนานยังพี่แซม
ทึบเลยเนี่ย ครั้งที่แล้วเรามามันยังไม่มีเลย
ครั้งที่แล้วเป็นลูกรังอยู่เลย
มอไซค์ ไปครับ มีเส้นใหม่ๆเลยเนี่ย สวยสดงดงาม
จบกันแล้ว ต้องหาเส้นทางใหม่กันแล้วนะ
อะไรที่มันง่ายเกินไปไม่ใช่เราครับ ตอนหลังสายหมาดุมาก ได้ยินไหม กัดขาขาด ปุ๊ยกปุ๊ จืดแล้วแต่เราไม่ได้มานานที่เราไม่ได้
มา
ช่างกล้องปวดขี้ ทุกคนได้ยินว่าช่างกล้องปวดขี้
นานๆมานี่เข้าผิดเข้าถูกหมดเลย
บอกช่างกล้องเขาเลี้ยวผิดที่ เนี่ยในคลองเนี่ยมิดน้ำล้างได้เลย
โอ้เส้นทางสนุกดี ป้าไปไหนนะ
แม่ล้างแผล
เป็นไรอ่ะ
โดนแมวกัด อีก2 วันครบ7แล้วเนี่ย7 วันแล้วเนี่ย
น้อง หมายถึงว่าไปฉีดวัคซีนหรือไง
ล้างแผลด้วยแล้วฉีดวัคซีนด้วยแล้วก็ฉีดไอ้นั่นพิษสุนัขบ้า
บอกแล้วบอกว่า
5 เข็ม
เวลาหมาแมวกัดกันนะอย่าเอามือไปจับ
ไม่
ถ่ายฟุตบาทก่อนดีกว่า